โอ้ยพี่น้อง เป็นพวงเป็นพวงเลยครับ โอ้ ถ่ายยังบ่เห็นมักสิ สุดยอด สุดยอดเลย ย่อยแล้วครับ โอ้ ทำฝ่ามือมาครับ แซ่บนะครับ นี่ สวัสดีครับพ่อน้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวรองอีกแล้วครับ มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศอยู่สวนทางบ้านดุงนะครับ มื้อนี้แม่ใหญ่กำลังสิเอาผักไปขายนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งผักอยู่รถแล้วก็ไปเบิ่งอยู่สวนนะครับเนาะ กำลังสิเอาผักไปขายอยู่ตลาดบ้านดุงนะ ตลาดแลงบ้านดุงครับ นี่ สวัสดีครับ ผู้ใดก็ไปงานวันเด็ก
ผู้ใดไปที่งานวันเด็กเขา ไปเลยขึ้นมา
เออ มีหมากถั่ว หมากถั่ว
นี่นะเนี่ย
อันนี้เป็นผักอีเลิศ เอาผักอีเลิศเขาเจ้าสั่งเพื่อเขาจะเอาไป
เอาไปเลย
นี่
บ่ยากเหนียวไป
เออ อีเลิศนะครับ ผักขึ้นฉ่ายนะพี่น้อง ไหนเนี่ยมัน อันนี้บรอกโคลีนะครับ บรอกโคลี นี่ครับ กาดสวนอยู่ข้างสวนยางนะพี่น้อง สวนยางบนต้นใหญ่หนึ่ง วันก่อนก็มาถ่ายครับ วันนี้ก็มาอีกครับ สวนบรอกโคลีนะครับ ที่ใหญ่ที่มากนะครับ
อ๋อ หรือว่ามันเลยไปเป็นหัวปุปุ
อีหยัง อันนี้มันบ่ได้แยกออกนะ อันนี้ ยังมีหลอมแหลมครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้กำลังแตกยอดใหม่ครับ ตัดไปแล้ว มันแตกยอดใหม่
แล้วเก็บเอาไป
ไปจับผักไหม รับผักไหม อันนี้ดอกใหญ่นี่หมดแล้วแม่นบ่ ยังแต่ดอกน้อยแม่นบ่
เออ ดอกใหญ่หมดแล้ว
เออ
ทางพุ่นมีแน่อยู่พุ่น
ครับ ยัง
แกปลูก
หมายถึงของย่าหรือของคนอื่น
ของย่านี่แหละ แถวนู้นเลย
ที่นี่ อ๋อเหรอ โอ้ ใส่ตะกร้าก็ได้ย่า
กะหล่ำเอาบ่มื้อนี้
โอ้ ไม่เอา
บ่ เขาสิเอา
ไม่เอา
เขาสิเอา
ยังไม่เอา
เขาจะเอาอัน มาเอามื้อ
อาทิตย์หน้า
เขาจะเอาปากหมู่เขา
เสาร์อาทิตย์นู่น
เออ เอาหยังแน่ เอากะหล่ำกับอันนี้บ่
กะหล่ำ นี่มีคะน้าเห็ดหอม
นี่พุ่นพุ่น
กะหล่ำเห็ดหอม
ค่อยดูก็ได้
คะน้าเห็ดหอมบ่นี่
ค่อยดูก็ได้
นี่บ่ เอากะหล่ำไปให้เห็นยายคันสมบ่ เอาโลดเนาะ
หมู่บ้านเราก็ตัดมาอยู่หมู่บ้าน เออ
ยังอ้อมนะพูน ดอกใหญ่มันทั้งพูน
ทำไมงามแท้
มาทีไรเราก็ถ่ายนะครับ โอ้ มะเขือเลียนงวดนี้มา หมากเป็นพวงเลยพี่น้อง โอ้ย มีแต่หมากเต็มเลยครับ สุดยอด โอ้ย พี่น้อง เป็นพวงเป็นพวงเลยครับ โอ้ ถ่ายยังบ่เห็นหมากสิ สุดยอด สุดยอดเลย คักคักคัก กำลังสุก กำลังสุก อันนี้นายปลูกเอา เก็บมาไว้ เก็บไว้แม่นบ่ มี 2,000 นี่เลยครับ นี่ <laughs> เห็นแล้ว หน่วยหนึ่งเลยครับ เป็นพันธุ์เดียวกันบ่
บ่ คนละพันธุ์ ซุมนี่ซื้อเองว่าซุมมันเก็บเอา
เออ ซุมเก็บเอานี่มันใหญ่แม่นบ่
เออ ใหญ่กว่านี่
โอ้ย เนาะ เป็นพวง เป็นพวง งามเนาะ แต่ว่ามันก็สิเหมือนยามปลูกเด้ ปลูกได้แต่ยามหนาวปลูกง่าย ยามร้อนน่ะปลูกยาก ปลูกยามร้อนมันบ่ได้กิน เอ๊ะ ได้หลายหมากอะเด้
ตำแจ่วแซ่บ
เออ ตำแจ่วพริกดิบเนาะ
เอ้ย ลองไง
นี่พี่น้อง โอ้ย
กินเจอกันร่วมกินเล่น
ดกสุดต้น คือเหรียญนะครับ มันคือเหรียญ เดี๋ยวใส่ตะกร้ากัน ได้มะเขือเหรียญไปปลูกครับพี่น้อง ปลูกไปกินครับ
ปาดเป็นแข้งเฮ้ย
เฮ้ย ปาดหยังก็
ปาดเป็นแข้งนะ
โอ้ย ปาดมันไปให้หยัง มันบ่ทันได้สุก
จักเดี๋ยว
ให้มันสุกแค่นี้ละ มื้อนี้ที่มาปลูกไว้เป็นแถวอันบ่
เออ อันนี้ซุ่มปลูก มันดูมันแดง
เออ นี่ ไอ้พันธุ์ พันธุ์อันนี้ของเรานี่
พันธุ์ซื้อ
นี่ซื้อมันบ่
ดกคือกันบ่
อันนี้เป็น
จักพันธุ์หยังอันนี้ ดกคือ
มะเขือเลียนฟักทองครับ ทรงมะเขือเลียนโบราณครับ แต่ว่าเป็นพันธุ์ซื้อมาครับ ตัวนี้ซื้อเม็ดมานะครับ
สุกโดนเลยเพิ่น โอ้ย คนบ่ได้ บ่น้อย
มันบ่ได้เก็บไป มันหน่วยใหญ่อยู่
เนาะ
หน่วยใหญ่อยู่ แต่นี่เรามันมักอันพันธุ์นี่ มะเขือเลียนนะครับ พันธุ์ฟักทองนะครับ นี่ก็จะเป็นพันธุ์นั้นคล้ายๆ พันธุ์โบราณเฮาแต่กี้ แต่กี้ปลูกกันสวนอยู่นำทางกันตัวนี้แหละ โอ้ สีแดงๆ มันจะจิ้มน้ำพริกกินดีนะ
โอ้ยแซ่บโอ้
บ้านย่าไปทำสักร่องนึงทำสักคูชอบนะ
แล้วมะเขือเทศอันนี้มะเขือเทศฟักทองหรือโบราณ
เพราะว่ามันเปรี้ยวบางคนชอบแบบนี้
โอ้ย
โอ้ย
อย่างงาม
กินเลยกินเลยพุ่นน่ะมื้อนี้โอ้ย
เออพอแล้วพอแล้วขายเก็บคือว่าเก็บไปปลูกก็คือว่าเก็บไปขายน้ำ
โอ้ยจะเจอยังไงว่าอยู่ในเช้า
สองตายายมาครับ เออก็เอาไปโลด ก็ไม่ได้หลายครับดอก พี่ยังอยู่ครับบรอกโคลียังเหลืออยู่นะครับ วันนี้เก็บไปแล้วพี่น้องเก็บไปงวดก่อนนี่ผมมาถ่าย นี่ หัวใหญ่ อาจจะสั้นเนี่ยกล้องผม อู้ยนี่งามงาม ย่อยแล้วครับอู้ทำฝ่ามือมาครับ เสียบนะครับนี่ เก็บตำหุงเก็บตำหุงสดๆก็เสียบเลย ครับ งามงามโอ้ยงามเลยพี่น้อง
แก่แล้วเนาะ
เออก็ใช่ไงมัน
ตายโอ้แต่มีต้นเล็กอยู่อะดอกเล็ก
เอาต้นแต่ยาเขา ตัดเลย
นี่ผักชีลาวนะครับผักชีลาว พี่เป็นกะหล่ำครับแต่ปลูกมาหลายแล้วกะหล่ำนี่ครับ ได้แล้วได้แล้วครับ กะหล่ำ หัวใหญ่เลยครับกะหล่ำ ครับมาเบิ่งของดีอย่างหนึ่งครับแหนงกะหล่ำครับแหนงกะหล่ำนี่ ขายดีครับ เอาไปยังไงบ่พ่อขายขายดีก็หัวกะหล่ำครับนี่ นี่แหนงกะหล่ำพี่น้องกำลังเกิด นี่กำลังเกิดน้อยๆครับแหนงกะหล่ำ ของเสียบนี่ของแพงครับนี่ครับนี่ครับ แหนงกะหล่ำมัน นี่ มันเกิดกำลังงามครับแหนงกะหล่ำรอจักหน่อย เอาไปผัดน้ำมันหอยเอาไป ลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยเลยครับแซ่บเลยครับ เอ็นกะหล่ำมึงเห็นไหม เอาไปรอบนึงค่อยมารอบใหม่ มันนี่ได้กะหล่ำนะครับแล้วก็ผักนะครับไปกินอีกครับ น้าเห็ดหอมมันนี่เป็นกะหล่ำ เนี่ยแล้วตัดให้ เอา บนถั่วครับ ถั่ว ป่าถั่วมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าแถวครับ เก้าแถว ปลูกสองตายาย บักอึ มาเบิ่งบักอึรอบนี้ครับ ผมกลับมาอีกรอบหนึ่ง บักอึติดหมากหลายครับนะ หมากจำนี่นะ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกแซ่บเลยครับ หมากหนึ่ง โอ้ย ดกครับ บักอึเพิ่นนี่ติดดกคือกัน พุ้นหมากหนึ่ง อึมันปลูกข้างๆ นะครับ บักอึ มาเบิ่งบักอึป่าใหม่อีกครับ โอ้ ผมเห็นบักอึหน่วยใหญ่แล้วครับ อึหน่วยใหญ่ บักอึหน่วยใหญ่ จึ๊บ นี่ปิดอยู่นี่ ครับ กำลังโตนะครับ กำลังโต อึป่าใหม่ครับ กำลังปลูก กำลัง โอ้ หน่วยใหญ่หลายอยู่ทางนี้ นี่ สองหมาก นี่สองหมาก โอ้ นี่เพิ่นปลูกอย่างถี่เลยนี่ครับ นั่นปลูกขายหมาก คือปลูกขายหมากน้อยมันเหมือนครับเนี่ย เพิ่นปลูกอย่างถี่เลย ห่างกันประมาณสัก 20 เซนได้ โอ้ บ่แน่ใจว่าปลูกขายหมาก ปลูกขายยอด หรือปลูกขายดอกบางทีแล้วครับ
เออ ทอดมันอย่างนี้ ลวกใส่ตู้เย็นไว้ เอาไปก่อน
ไม่ใช่ถุงเนี่ย
บักอึน้อย งานบักอึงานนั่นเนี่ย ปลูกไว้อันกินหมาก คือปลูกไว้กินดอก นั่นพูดง่ายๆ เทิงคือปลูกถี่แท้
โอ้ ชุดเนี้ยกินหมากกินดอก
เออ คือปลูกถี่
หมาก
อันนี้เป็น
ไปขายก็ โอ้ย
อิหยังล่ะ ผักขึ้นฉ่ายครับ ผักขึ้นฉ่ายนี่ งาม อยู่ใต้ฮ่มไม้ครับ
ติ
อันนี้เบี้ยผักไปปลูกความเด้อครับ เบี้ยผัก
ติ
กาแฟดำอย่างเดียวแม่นบ่ ติ แต่ว่าเห็นสูตรหนึ่งอยู่ในติ๊กต็อกเขาเอากาแฟดำกับเป็นนมเปรี้ยวผสมกันฉีดว่าซั่นว่า เออ
ก็สิดีคือกัน
เออ
อันนี้จะกาแฟ
สูตรไล่แมลงนะครับ สูตรไล่แมลง เอาครับ มาเบิ่งบรรยากาศสวนสำเร็จของเราครับ ครับ ของเราได้ไปมื้อนี้นะครับ กะหล่ำประมาณห้าหัวนะครับ ผักคะน้าเห็ดหอมอวบๆ นะครับ ได้เห็ดหอมอวบๆ แล้วก็เบี้ยนะครับ เบี้ยผักเอาไปปลูก บักอึน้อยครับ บักอึน้อยครับ ได้ไปกินนะครับ